มาแล้ววันนี้โดนรับคำท้ามี challenge จากน้องตั้งฮากเลือด
Challenge เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแท็กส่งต่อให้นักกินหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าบางคน เรามาแข่งกันดีกว่า
กินมาม่านิชชิน10 ห่อ แก้เหงาเนาะโควิดเราอยู่บ้านกันแล้วก็เอาซะหน่อยทีนี้มดอะต้มมาม่าเสร็จแล้วแต่ว่า กว่าจะแบบหลายสิ่งอย่างก็ ใช้เวลานานนิดนึง นี่นะคะมาม่า10 ห่อ โอเคเดี๋ยวมดจะปรุงนี่ก็คือ ผงมาม่าแล้วก็น้ำมันเพราะว่าน้องตั้งบอกว่าให้ใส่ทั้งหมดตัวเนี้ยเผ็ดสุดๆงั้นเดี๋ยวมดจะเริ่มปรุงเลยนะคะวันนี้ก็อยากร่วมสนุก challenge ออนไลน์กับน้อง เพราะว่าจริงๆอะถามว่าตั้งเนี่ยเขาอะเป็น คู่แค้นกันเลยนะเพราะว่าเป็นคู่ vs ที่เดือดที่สุดเนาะ โอเคงั้นเรามาแกะซองกัน โอ้ยน่ากลัวมากอะ มดจะชั่งจานก่อนนะคะถ่ายจานก่อนขอถ่ายจานก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำยังไงล่ะ <laughs> 0 กิโล ปึ๊บ โอเค เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด เดี๋ยวมดไปคิดให้อีกทีนะตอนนี้อาจจะคิดคำนวณ พอเผ็ดมากเนี่ยมดก็เลยมีความกลัวเนาะ ก็เอาน้ำมาตั้งไว้แค่นี้ เวฟมาแล้ว เรามาดูกันว่า 2.4 โอ้ my god <laughs> จับเวลา เริ่มเลยดีกว่า ลุย โอเค เริ่ม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาค่ะ หกนาที เผ็ดมาก อ่ะ อันนี้ไม่ได้เผ็ดแต่งหน้า น้ำ เอามาทำไม ชอบเผ็ด ค่ะ ผักมาขายพอดี ยังไง ผู้ชนะคือผู้ชนะค่ะ ยอม ไปแล้วค่ะ เผ็ดมาก